อาหารเช้าเฮามื้อนี้พี่น้อง แต่ว่าขาดคนงานไปสามคนแหละหายค่ะในกี่เมฆเลย
อ้าวมาล่าฮะว่าไม่แบกกะสิมาแล้วมื้ออื่นเราเห็นว่าดำนา
อืมห้องเราถามว่ามื้ออื่นโลกะเฮือดำ
ขึ้นมาขึ้นมาตัว
บ่มาดอก
แม่นเขาเจ้าก็
ไปมาก็มาบ่มาก็สั่ง
แม่นเขาเจ้าจูบหน้าบ่จักจูบดำบ่จัก
จาก อาหารดี
อย่าถิ่มเด้อมันก็ทิ้งนะ
โอ้ โอ้ย
พี่แจ๊
จนตกใจ
ใส่ลูกอีมินด้วยจ้ะ
ทอดเนื้อเป็นเนื้อบ่
แบ่งไว้ให้มันนั่นได้บ่ได้มีหยังเลยลงมาเบิด
ปน ข้าวเบิดเท่านี้
แต่น่ะนั่งกินแหละนั่งมานั่งบ่กินข้าวลานั่งหยัดอ้วน
พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องค่ะสวัสดีจ้า
อันใบไม้นะนั่งกินอยู่
สบายดีพี่น้องกินข้าวเออกันใบใหม่นะนั่งมา
กระดาษมันหมักดีกว่ากูมันยังเห็นจ่อยพระเจ้าโดด
โอ้ยหมวกก็ได้ อืมแกงเห็ดสันไม่ส่ง
โดนโดนเถื่อก็ยังลงจนหมอบ่อยากใส่สโลมใหายหมดแล้วแพทย์ว่ามีการใส่สโลมเดียวนะอืมแพทย์ก็เบิดบาดโหลดติดก็บ่ได้
สมตำมังหุง ให้รับ
มากินตามมันเป็นเรื่องดี
มาโหตำหุงกินกับทอดซี่นะ
ครั้งแรกว่าสิบ่ปนได้ปลานะ
น้ำนางเอกเลยเห็ดเลย
มาแล้วโถ
ขึ้นมาขึ้นมาสุ
จักเร็วๆนี่ห้องกินน่ะ
สาคร
เอิ้นกินไฮแลนด์เขาเอิ้นเด้าแล้วไฮแลนด์หนี่เขาอ่ะ
มึงจะไปผ่าได้มึงอย่านะ
เอินเด้าให้กระเล่นไส้
ห้ามให้มาเนี่ยแล้วมันจะเฮ้ยดำ
อู้
เอินเด้าให้กระเล่นไส้คุณอา
เฮ้ย เดี๋ยวไปเด็กเขาน่ะ
อย่างคุณอาดานี่
เอายับขึ้นอีกดิ มันบ่ได้เบิดกันเลย
จ้อยมึงหันมึงหันหน้าไปพูดคือกูนี่มึงใช้จอกมึงจอกกูน่ะ
จกเสียผ้าน้ำดิบเขาน่ะห้องบ่สวยสิติบหน่อยไม่ดิบ
จองอยู่พี่
ตรงหน้ากินอะไรก็กินไปโลดมันหาย
นะฮะ
ว่าจอกของปลอม
พลาดที่เขาลงมาหลายหลาย
สวัสดีครับพี่น้องของ
นะจอกเอาห้องอีจอยนะนะกินอะ
แม่งเจ้านะอาจารย์ตอนนั้นเนาะอ้าว
มังหยานะ
ไผเอาน้ำก็ตุกเดียวบ่
มักหยานะ
ดำหน้าหนาเดียวกูกับเมื่อยเด้อกู
โอ้ย
มังหยาในกางเกงหนูอะนะ
ถ่ายเขาที่เธอจะให้เข้าลายตุก
หืม
มึงเห็นหน้า
โอ้ยจะมีเวลาได้หายว่านี่ก็เลยเนาะ
เฮ้ยยังว่าเป็นยังไงเขาเอาจะลุกไม่มีลุกเดียว
เบิดตัวนี้น่ะในตู้เย็นน่ะ
เอ
อืมดำ
อ
เสียหน้าเสียตามึงอีดำมึงนอนเสียมึงหมอหายมาคืนนี่เออทำไมมันหนักกูใต้มาอีกหรือเปล่านี่
ยามนอนกูก็นอนแล้วเฮ้ยยามกินกูก็กิน
จีกมันต้องสู้ทำไมง่ายนะ
ป้านี่เป็นได้มึงเบิ่งได้หมดแล้วไหมกูสิก่อนกูสิเป็นโรคนอนแล้วจ้ะ
เจนาตาลีรีวิวสู่ฟังเมื่อคืนเนี่ยกูหัวจะเจ็บสายไปบื้นเสือกันในหัวโพนว่า
เฮ้ย
ไปไหม
สัน ก่อนทั้งอย่างหัวทั้งอย่างทั้งอายคนกับป้านนั่นว่าสัน
อืม
อย่างคน
อ้าว
เข้ามาเข้ามา
มาเห็นกับพอแห้งนางว่ะ
กูสร้างชัดจ่อย
มาข่าวไปมัดเลยนะอ้างเลย
อ้าว
ขอบใจละลายด้วยเจนาตาลี
จอย
ขอบคุณนะ
ไปกันไป
แซ่บเหรอ
ไปเห็นขึ้นทางนี้
แค่นเขาอยู่ดอก
อ่าเข้ามาเข้ามา
กินน้ำก็อยู่ลุก
โอ้ยตุกนะ
บ้านเอิ้นก็บ่มีเอาไว้พอเอ้ยไปเอาอยู่กลางพ่อบ่สวัสดี
มักดำไหมค่ะ
มาขอมาตามมึงเหรอ
น้อง
หืม
เย็นโถมาไปรีอยู่ก็ความชุ่มบ่เฮ้ย
โอ้ย
ได้กระบะมัน
เข้ามาเข้ามา
มาตามเมื่อย่างนะ
เมื่อเอาน้อง
เข้ากับน้ำหน้า
อืมเอาเลยนี่นะครับ
ใดำนาที่มันเราสิไปเวีย
อย่ามาเคียบ
เบิ่งเบิ่งสิแบ่งกันอันนี้วะ
อย่ามา
เอาได้ไหนว่าแต่เจียวกูนี่วะ
อย่ากินบ่อย่ามาป้า
กูกะลี่เราคือการอยู่เพิ่มเพื่อนอ่ะ
เนี่ยปานนี้นะอาใกล้นะ
อืมแม่ป้าแล้วค่ะ
งามเนาะ
มาทำเรื่อย
พอแอน่าจะได้อยู่ได้แล้วบอก
เรื่องมึงไปว่างมาอื่นแล้วเรา
นะยืนเข้าเลย
มาได้กินนั่นแล้วบอกนะใครมันอันคอยเด้อตัวสองตัวไป
ทำมึง
ยืนเข้าเลย
เลี้ยงแล้วบอกกันได้ลูกพอแอ
กินกิน
ยืนเลย
อืมบ่ได้บ่ไพ่มาคือสิมาหาสเต็กมัน
มาในใจ
เขามาบ้าอยู่
อืม
มันบ่ได้มา
อยู่หน้าเขาไม่มาเหรอ
กูเหยียบมันซุ
ฮะ
อืมอืมมาเรื่องคือผม
ไปเวยโมงผัดมา
อืม
มันไปไหนมันคือบ่มาวะ
โอ้มันคือเหนียวแต่เก่า
หวยโมงกับซ้ายตัวนี้แล้วนี่
อืมมันไปไปใหม่อีกจิ
เนาะ
ว่านี่คือว่าข้าวขาวมันนี่ก็ข้าวเย็นพอข้าว
กูอยากมันไปใหม่สู
ได้นำแห้งกระตะละ
แดง
กูขึ้นไปอ่ะลูกมีจีรีเนาะ
บ่ได้ไปใหม่ไปเก่าเองเอามาปิด ดอกไผ่บ่แม่นสิมีพื้นมีไผ่
เอา
ไปกันขึ้น
มันไปตีสองพุ่น
อ๋อ
มันก็ไปแต่คืนนั่นแหละ
ทางมันบ่มาอะลิ
ได้มองเหยียบ
อืม
เจ็บ
ของเจ้านะ
กินหอม
จนสูเพชรน้ำใหม่นี่
ทางนั้นน่ะได้ด้ามนี้ใส่อยู่ได้
อ้าวอีเสี่ยวกูบอกกินข้าวมาส่ง
ลองกินมาแล้วจ้า
อืม จืด
คมคม
จืดคักอันนี้
มันกินก็ตำมักถั่วมันน่ะ
เป็นหน้ามันต้มมัน
จืดนี่นะฮะ
ให้ได้กินเพิ่มอยู่บ่
ขอกินคือคมค่ะ
มันปวดอยู่หน้า
ซื่อๆอยู่
ว่ามันสิบกแล้วนะ คือไปก็เริ่มหม้อแห้งแล้วนะ
ต้ม ต้มหยัง
ต้มน้ำอร่อย
อยู่ในกระดานรถหั่นน่ะสอง
ต้องสูตร
อืม
อ่าจะมาใส่น่ะ
เอามาแต่หาเจ้าของก็ยังยืดๆหน่อยดิ
คือไปปรุงโหลดซูขยะมา
ไปแม่อีเอื้อย
อืม
สิไปปรุง
มันเป็นผักดำนะ
มันออกแล้วกลิ่นหุ่งหุ่งกูมีแห้งยาวเลยจะมากูอย่างมากนี่
เมื่อกี้กูบ่มีแค่ย่าง
เธอกินก็ไม่แห้งสิ
ซื้อกินน้ำลำไยเพราะว่าย่างได้จ้า
เอากรุ๊ปมันไม่ได้
เอาไปพุ่นในที่ทำไมครับต้องชุดต้อง
เนาะ
เอาลงมา
โอ้ย
เมนูตอนเที่ยงคือตำหูปิ้งปลาทูเนี่ยคนงานกูตูนแบบนี้เนาะ
โอ้ย
อุ่นหวบ่เป็นนะ
เริ่มเติมแล้ว
กูอยากกินต้มไก่ตัวที่มันขับไปย่านอยู่แน่น
อุ่นบ่ได้ดำ
อืมตัว
น้ำมันกระหาลงมาหมอน้ำใหม่นั่น
ตัวที่มันป่านนะเฮ้ย
อืมลกปีกจนสิหมดแล้วก็เข้าคือเก่า
อืมน้องเฮ้ยล่ะ
เมื่อไรมันเป็นท่าเป็นท่าในว่ามันอะไรประตูทางเขาแล้วก็อยู่ในเฮือนน่ะเป็นตาย
โอ้ยยอมมาดิ
เอา
ลกปีกออกจนว่านี่เนาะ
ว่า เพราะว่าแกงข้อกระดอง
อืม
ตัว
เข้า
ผู้ที่
ลงมาว่า
คือเก่า
มันป่านนะเฮ้ย ดื้อคักนั่นน่ะ
มันคือข้าวหัวปุ่มง่ายนะ
อืม
หัวเนาะ
แต่กี้น่ะแกผูกขาว
โอ้ยป่นปลากับเพชรที่เขาบรรยากาศที่
น้องดำทำไปกินข้าวเนาะ
เย็นพี่น้อง อากาศอะเย็นอยู่แต่ว่าเพชร
ตื่นแต่แต่เลิกๆมานี่
บางด้ามมาบ่ได้กินข้าวหรือเปล่า
ตั้งแต่ตีสี่อืมร้านกูกูแสบ
การหน้าไปชอบให้
มึงวันนี้บริปลูกยากปะเนี่ยนะ
บ่เป็นผู้ใหญ่อะ
อืม
แค่เรื่องว่ามีร่างช่างฮอนแล้ว
อืม
บุกบ่ยากอะ
อืม
ยังลุกไว้
ดูน้ำกินดิไซขอที
แม่เนี่ยไล่ล้วนๆ
มาก็เดียว
ไม่ไหว
อามาไปเอาส่งน้ำด้วยนะกูไปใส่ส่งน้ำเอ็ดแล้วด้วยต้องร้านสั่งส่ง
สาวเอื่อยเอาไว้แต่ให้ผัวใส่
เอาส่งใหม่ อืม
ไล่
ขึ้นไก่ผัว
ไล่เหรอ
ให้ผัวยืมที่ร้านน่ะมาเบิ่งบนแย่งอืม
ตอนนี้ป้าไปอะไรบ้างเลย
เราก็ต้องดูแลผัวแหละ
จุนั่นน่ะแต่พวกมันนีปลาเนาะ
เมื่อคืนนี่ผัวกะขี่รถไปนำเพราะว่าผัวเมาโลด
อืม มาน้ำลุงแขก
ผัวสิตาย
บอก
เขาจะไปหอดสวรรค์มั้งจู
ทำแหละจะมากับไฟขอมากับลุงแขก
อืมอ้าเด็ดเด้
มีบรรลุแลผัวบ่
อืม
โคตรเกินเมียก็ได้
อืม
อืม
ไล่เขา
อืม
ฮะมึงเสียกูมึงก็มาเลยทักกูเลยอีนี้
อ้า
น้ำมันอ่ะ
อ้าเผ็ดดิเผ็ด
เสือโน้นั่นโนไปซิตี้เมื่อที่สอง มันเยาะไว้อยู่หลังรถถูกไหม
พอดี
เพื่อนกับเพื่อนก็ได้
มากินกินยังไงคนขับรถเนาะ
เสือมึงติ
โอ้ยให้กินลาบให้กินอันเจวเนาะเพื่อละ
เสือโน้นอีจ้อยนุ่งนั่นเด้อค่ะคุณอาเสือสี
เจ้าแซ่บสุดแล้วปะ
แล้วมันถามกูว่าเสือไพ่
ขาวนะ
เจ๊ดำ
ถ่ายรถนะมึงเก็บหลักฐานแนวสัมมึงไปกับไผ
กูสิบอกให้หน้าบ่าวไส้นั่น
เสือโน้เนี่ยค่ะ
แกบ่ได้เพื่อนเขาคือเฮาเด้อสิ
อืม
จ้อยให้จ้อยนุ่งอีห่านี่
บอกให้ มาเกี่ยวหัวโหลดเล่าน่ะ
ต้นไม่แหกก็ใช่ก็ใช่ระวังฟังลืมจ้า
แบบว่าจำตำตำฮงกงนะเลย ไปดำนาเสร็จก็จะแบบเกรงใจนะแบบว่า
คือว่ามาเอาเมื่อเหรอแล้วก็ว่า
เฮาก็กินกับเขาวหลายอย่าง เขาจะว่าเอาเป็ดให้กินอยู่สองมื้อเป็ดให้กับบ่มี
เมื่อคืนนี่ไปแล้วคืออยากป่นกบเฮ้ยมันเยื่อยส่งของความเพียงหาหาหาผัวบ่าวไส้จะไปได้เพียงกบบ่อยากกินป่นกบเด้
อืม
หัวเมื่อย
ป่นกบป่นกบปากกระแสป่นกบกูมือหนึ่งผัวไปสิเขาเจ้าว่าเมียเซิงซะ
อืม
อ่าเออค่ะ
อืม
ป้านว่าใส่ไปหานี่ปู่
อืมปลูกได้อยู่
ผัวก็เลยตอบมาว่าฮอก็คือแต่ดำนาบ่ไหวดอกว่าซัน
จะบอกพ่อปู่
ปู่ผู้ไปหา
บอกให้เฮ้ยให้กูจำ
มันยังน้อยโพดเฮ้ยเอ็งบ่อยากเฮ้ย
ไปแล้วบ่
เออ
ไปแล้วบ่
มันน้อย
กูจำอันให้กูจำเจียวให้กูจำปลาแดกแค่แน่
นะเจดำ มาจังเว้นน่ะกอดพัวน้อยก็ขึ้นก็กินบนโต๊ะบนโต๊ะหาพัวใหญ่ก็สิว่าอยู่พุทธเราบอกว่าเอาอีก
อืม
ผัวลายก็ธรรมดาเนาะผัวลายแต่ไปไม่ได้อยากใส่งานน่ะบ่ได้อิหยัง
ปัวลายปัดไปแล้วก็ไปแตกกันอื่น
หลายปริมาณบ่มีคุณภาพ
ไม่มีคุณภาพเลย
บ่อยากเมื่อเลยบ่โอ้โอ้
ไม่มีคุณภาพเลยผัว
บ่ผัวมึงน่ะผัวน่ะผัวใหญ่ผัวกลางเมื่อเบิดนี่โอ้ยจะแม่กูจม
พร้อมกันแล้ว
เอ้ย
จะแม่กูจมน้ำหนาเมียเด้
เจดำ มันหาแต่ว่าเมื่อวานนี้แล้วนะเจ๊กเป็นยังเด้อมีนะมีไว้
อืม
หากเวลาเลิกก็แป๊บเดียวไปเบิด
อืมอืมก็ไปเบิดเลยนี่
แสดงว่ามันบ่มีอันเสน่ห์ในโตแล้ว
ไม่มีเสน่ห์ดึงดูดผู้ชาย
มันมีแนวว่าดึงดูดเขา
เสน่ห์กีมึงบ่มี
ดึงอยู่ ดึงกับอิดแต่มันเสื่อมไว
มันมีของเสื่อม
อืม
แล้วมันจังได้หลายผัวน่ะนะ
มึงจุดธูปมึงคออย่าง
มันบ่ได้ครอบผัว
ฮะ อืม
หนูขอกินดิ
ว่าฉันเราขอผัวไหม
เป็นนะของเติมครอบครัว
มึงได้ผัวนี่มึงสิเบิ่นอยู่บ้านแม่นบ่บ่ได้ผัวนี่มึงสิเบิ่นอยู่เพื่อนมึงเอง
มาแล้วก็ให้เขาไป
ได้ผัวก็มาหุงกินอยู่นี่นะ
เอา
ผัวก็เอามาบ่
อย่าโพดหลาย
เดี๋ยว
พี่น้อง
ไม่เรียกทั้งผัวทั้งเมีย
มึงอย่ามาใหายกูหนึ่งเข่าให้กินทั้งครัวทั้งเมียเด้อ
อืม
สิมาให้กูเรียก
ห่วย
มันได้เรียกดีเด็กว่ามาวัดวะ
จะน่าฉากกระเบื้อกูล่อใจเบิดผัวเบิดเมีย
เฮ้ยถ้าถึงเมื่อพูดพูดที่ร้านก็ไหวเมื่อ บ่ได้ไปทำท่าสวยเขาตีน
อืม
อืมคอย
โอ้ย เจ็ดลอย
ทักมาประเด็กนะ
อยากไปเด็กไปไปไหนเทน
เร็ว ทักมาใส่จานเลยนี่ค่ะไม่เห็นประเด็ก
ก็ก็ติดมือเลยเหรอ
มันขาวเหนียวขาวเย็น
ไปจับมือแรงแม่ปู่จะได้มาเห็ดเจ็ดเมื่อวาน
เมื่อวานนี่แจ้งกระดอมาเพราะ
ว่า
ยังแซ่บบ่แซ่บมาก็จะกิน
ว่า
ว่าสิกินเพราะว่า
เอาถ้วยงุ้มไหวอยู่บ่
ไปก็ว่านอนตุ้ยๆอะ
เอาถ้วยงุ้มไหวอยู่แต่ว่ามาผม
สื่อมาได้สุมาเรีย
เอ้ย
แล้วที่ทุกที่
นี่กุซี่นี่
อืมไม่
นี่ฮะ อืม
บ่แม่นบักแป๊บซี่ที่เรียกว่าปลาแดกว่านี่
บอกว่าแป๊บซี่เรียกเมื่อวานนี่
อืม
เนี่ยลาบสิ้นล้วน
ยูกุซี่ไปลงมายูกุซี่มานอนอยู่พุ่น
กูซี่นังกินนะลาบสิ้น
ที่กีฬาซี
ยูกุซี่ไปกินลาบซี่
โอ้มาไฮโซพี่น้องมาบ้าน
ปลาแดงนะแบบปลาแดงปลาแดงแบบแป๊บซี่ก็อี
สแต็กลาบสิ้น
เพื่อนเลยเพื่อน
เผือก
อืม
โบราณนี่
อืมสองตัว
กินหลายๆได้สัว
ไปโมง
กินบ่อิ่มกะกินน้ำหลายๆ
ไปโมง
เอิญมือ
น้ำ
ขึ้นบ่
ฮื้อมันออก
กินก็บ่มีกินน้ำลาวอยู่แค่บ้าน
ปุ่นน้ำ
เฮบาดนี้เฮ็ดปวกไก่ใหญ่ออกแล้วบัดนี้
โอ้ยจะออกฮะละออกโปดโพ
อย่าให้มันออกอยู่แล้วนี่นะ
อ๋อคนบ่
ขายปวกหนึ่งจะว่าได้ได้แหละ
โพดนั่นสู้สู้ไปถ่ายขี่เพชรเฮ็ดหั้นนะ เป็นเดือน
ฮะ
เฮ็ดละโงกแล้วก็เฮ็ดปวกเฮ็ดปวกเฮ็ด
เออยาวไปเรื่อยๆ
รวม
กำลังปรุงเนาะ
อืมให้ไฟเช่าออก
ตกลงแล้วว่าสู้
เราลงอีกแล้ว
หากะขึ้น
โลกความด้วยโอ้ย
บ่บ่มาลงฉันต้นค้อน
โอ้ย
กันจะบ่กับบุป้า
อืม
โอ้ตัวบ่เห็นบ่น้ำกินนี่
อืมบรรยากาศมึงนะเอ็งว่าสามเก้าห้อยโพสิตกมามาตกมาหาเฮาได้
ฮะ
ดับผู้เดียว
เจ๊แหละ
อืม
วันที่แปดผมอันนี้ก็
เจ๊แหละบอกกินข้าวลดทุน
ปลาแดกแซ่บแซ่บ
จอกบ่มีน้ำไปจิ
ตามเดือนไปทะเลเจโน่เออท่านบ่อยเราลงมาแต่มันซื้อมาฝากก่อน
เฮงไงลงมา
ประเด็กที่นุ่งแสบบ่
บอกว่าห้ามลงมาดำหน้าซอยอาเด้อมื้อนี้สิดูดน้ำดำ
แซ่
มาละหัวมา
อ้าจะสั่งแหน่บัก
ไป
บอกว่าล้าน ไปละพี่น้องเอ้ย
โหลดคลิปก่อน